สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูเทคนิคการซ่อมทีวีครับวันนี้จะเป็นทีวี samsung จอโค้งนะครับ เป็นรุ่น UA48J6300AK ครับ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับปกติพอเสียบปลั๊กแล้วจะมีไฟแดงฮะเนี่ยตรงนี้ จะกระพริบตรงนี้ฮะแต่ตัวนี้ไม่มีฮะเห็นไหม เงียบเลย เนี่ย ปกติจะต้องมีไฟแดงนะเห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีฮะเนี่ย เดี๋ยวเรามารื้อดูว่ามันจะเสียที่ส่วนไหนกันนะครับจะเป็นที่ supply หรือเมนบอร์ดเนี่ยต้องติดตามดูครับ หลังจากที่เราแกะฝาหลังออกมาครับก็จะเป็น2บอร์ด หลักๆฮะ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นส่วนของ supply ฮะ supply แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ด อันนี้ T-con ฮะตัวนี้ไม่ ไฟไม่เข้าก็อาจจะไม่มีส่วนมากเท่าไหร่ครับแต่ หลักๆก็คือตัว supply ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะถอดสาย ที่ไปเมนบอร์ดตัวนี้ออกก่อนนะ ครับเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊กดู ปั๊บนะ ปรากฏว่า backlight ไม่ติดนะครับน่าจะ เดี๋ยวผมจะเช็คดูก่อนว่าชุดนี้ จะเสียไหมนะครับแต่ที่แน่ๆคือ ตัว เมนบอร์ดน่าจะตัดปัญหาออกไปก่อนครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนครับ เดี๋ยววัดฟิวดูก่อนครับเดี๋ยวก็ตั้ง R คูณ 1ครับเดี๋ยววัดฟิวตัวนี้ อ๋อฟิวขาดนะครับ เนี่ยฟิวขาดฟิวขาดมันต้องมีสาเหตุครับมันถึงขาดครับ เดี๋ยวเราจะแกะ มาเช็คดู supply ดูว่ามันจะเป็น ยังไงนะ เนี่ยก็จะมีน็อต5ตัวแค่นั้นนะ โอ้ดูนะ ปรากฏว่ามันช็อตมดนะเห็นไหมนี่ดูครับ มดเข้าครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดชุดนี้ก่อนครับ ดูฮะมดเต็มเลย เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนฮะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับอย่าให้มีคราบต่างๆนะก่อนที่เราจะเช็คอะไร เนี่ยดูนะครับ สายอะไรขาด C ตัวสีฟ้าๆนี่ฮะ อยู่จุดนี้ฮะนี่ หลุดออกไปเลยครับเพราะว่ามันช็อตนะฮะ เนี่ย ค่าก็น่าจะประมาณ220 pf นะใส่221ครับ เนี่ยตัวสีฟ้าๆนะนี่ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ขาดเลยกาวตัวนี้นี่ เดี๋ยวเราจะเช็ค MOSFET ตัวนี้ดูก่อนว่ามันเสียไหมนะเนี่ย MOSFET ตัวนี้ เนี่ย นี่สามขาเนี่ย เนี่ย แล้วก็วัดดูว่ามันช็อตไหม แล้วก็ตั้ง R คูณ 1ธรรมดานะฮะ เนี่ย จุดนี้ อ๋อเนี่ยช็อตนะนี่ฮะนี่ ช็อตกันหมดเลยครับสามขาเนี่ย สามขานี่ช็อตกันหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอด MOSFET ตัวนี้แล้วก็ทำความสะอาดตัวนี้ ค่อยมาเช็คไฟอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเช็คดูก่อนว่า วัด MOSFET ให้ดูว่ามัน ช็อตยังไงนะครับเนี่ย ถอดออกมาแล้ว วัดข้างนอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะวัด MOSFET ตัวที่ถอดออกมาเนี่ย ปกติสองขาเนี่ยขาสองขาสามนี่ต้องขึ้นด้านเดียวนะครับแต่ตัวนี้มันขึ้นทั้งสองด้านใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ด้านนี้ก็ช็อตหมดเลยครับสามขานี่ถึงกันหมดนะครับ นี่มาดูตัวที่ ใช้ได้นะครับเนี่ย ขึ้นเห็นไหมครับ สลับข้างนะไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย นี่คือใช้ได้ครับตัวนี้เนี่ย จะไม่ถึงกันแล้วเนี่ยขาหนึ่งเนี่ย ก็แสดงว่า MOSFET นี่ช็อต เดี๋ยวผมจะใส่ตัว C ตัวสีฟ้า C ตัวสีฟ้านี่ผมก็ ใช้เป็น ค่า471นะครับ470 pf นะครับ แล้วจะต่อเชื่อมนะตัวนี้จุดนี้ จุดเป็นกาวแล้วตัวนี้ให้มันถึงกันนะ เดี๋ยวก่อนจะใส่ C ก่อนนะครับ ใช้สายไฟครับเชื่อม ให้มันถึงกันนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าไฟมันจ่ายออกมาเป็นกี่ชุดนะครับเนี่ย สำหรับไฟชุดนี้ก็จะเป็นวงจร PFC เฉยๆนะครับนี่ ส่วนไฟหลักก็คือชุดนี้จะมี IC ตัวใหญ่ตัวนี้แล้วก็ MOSFET 2ตัวนะเพื่อ ให้มีไฟออกมาเป็น2ชุดครับจะเป็น12โวลต์ ก็คือจุดนี้12โวลต์แล้วก็อีกชุดหนึ่งไป ขับชุด backlight นะตัวนี้น่าจะ200ขึ้นนะครับนี่ C ตัวนี้ ไฟ12โวลต์นะครับฟิลเตอร์ไฟ12โวลต์เพื่อมาเลี้ยงวงจรนะครับ โดยผ่านไดโอด3ขาตัวนี้ครับ เป็นตัว rectify นะเนี่ย ส่วนไดโอด4ตัวนี้ก็ rectify มาไฟ200กว่านะครับ ออกมา2ชุดคือหลักๆถ้าเครื่องทำงานก็จะจ่ายไฟ12โวลต์ออกมาได้เลยนะครับ สำหรับชุด PFC ตัวนี้คือตัวที่มันมีปัญหาก็ MOSFET ช็อตส่วน IC ตัวนี้ก็ IC ไดตัวนี้มันปกติมากับเครื่องจะเป็นเบอร์ SPC 7011F นะครับแต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนเพราะว่ามันผมเสียบลองที่แรกนะ ควันขึ้นนะครับตัวนี้มัน เสียหายแล้วนี่ แต่ผมได้เปลี่ยนแต่ของผมไม่มีผมใช้เป็นเบอร์ FAN 7930 แทนนะครับตัวนี้ ใช้แทนกันได้ครับเบอร์ SPC 7011F กับ FAN 7930 ผมดูใน Data มันเหมือนกันครับผมก็เลยเอามาลองใส่นะแล้วก็ ปรากฏว่ามันใช้ได้นะครับ ก็โอเคครับผมจะใส่ ตัว MOSFET สำหรับ MOSFET ตัวที่ติดมากับเครื่องก็จะเป็นเบอร์ เนี่ย เป็นเบอร์ K 10A 660W นะครับ ก็เป็น10 แอมป์นะครับ600 โวลต์ ส่วนเบอร์ใหม่ที่ผมจะใส่เข้าไปนี่ก็จะเป็นเบอร์ 12N60 นะครับก็คือ12 แอมป์นะครับจะเยอะกว่า ตัว ที่มากับเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ โอเค แล้วก็จะทำความสะอาดครับที่นี่ ผมจะยังไม่ใช้ฟิวส์นะครับเนี่ยผมจะใช้หลอดไฟถ่วงไว้ดูก่อนครับ ใช้หลอดไฟแทนฟิวส์ก่อนครับ ว่าถ้าเกิดความ ผิดพลาดขึ้นมาจะไม่ได้เสียหายเยอะนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟสองจุดนี้ก็คือจุด12โวลต์ ก็คือจุดนี้นะนี่ จุดนี้ เอาง่ายๆก็คือจากไดโอดขากลางตัวนี้ ก็คือวัดตรงขากลางของไดโอดตัวนี้ฮะเนี่ย12โวลต์นะครับ ส่วนชุดขับ backlight ก็ วัดจาก ขั้วบวกของคอนเดนเซอร์ตัวนี้ฮะเนี่ย ตัวใหญ่นะ กาวก็คือจับ ตัวนี้ นี่ ขั้วลบของ คอนเดนเซอร์นะ ปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วเนี่ยจะวัดชุดนี้ นะ12โวลต์โอเค ส่วน ชุดขับ backlight Ground ก็จับตัวเดียวกันครับ200กว่าละ ตั้งพันขึ้นมา เห็นไหมครับ ประมาณ250ก็แสดงว่า ก็ทำงานทุกชุดแล้วก็ไฟก็ออกปกติแล้วเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนฟิว ใส่ฟิวคืนนะครับเดี๋ยวดูซิว่า แล้วก็ต่อเข้าเครื่องดูซิว่ามันเครื่องมันจะทำงานได้ไหมครับ ถอดปลั๊กก่อนโอเค เดี๋ยวจะประกอบเข้า เครื่องก่อนครับ เสียบเฉพาะ สาย backlight ครับ ดูซิว่า backlight มันจะติดไหม เสียบ ครับ เสียบแล้ว backlight ติดแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ backlight ติดแล้ว เล็ดลอดออกมานะเดี๋ยวผมจะ เสียบสายเมนบอร์ดเข้าไปแล้วทีนี้เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ สายชุดเมนบอร์ดเข้าไป เสียบปลั๊ก พอเสียบสาย เมนบอร์ดเข้าไปแล้วเนี่ยฮะติดแล้วเห็นไหมครับ นี่ไฟที่ T-con ติดแล้ว แล้วเราจะพลิกขึ้นดู จะมองแทบไม่เห็นแล้วครับเดี๋ยวเราจะเสียบ สาย กล่องเข้าไปก่อนครับ ใส่กล่องแล้วก็เสียบปลั๊กเลย เห็นไหมครับ ก็เป็นอันใช้ได้ปกติครับ
ครั่งเนี่ยคือแมลงชนิดหนึ่งที่เป็น ไม้ออกมา
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะ
ปล่อยน้ำยางอ่ะคล้ายๆปล่อยสารออกมานะคะที่เขาเรียกกันว่าครั่งดิบ
เปิดทดลอง ไว้สัก
ที่มันมีสีแดงๆม่วงๆ
ประมาณ1 ชั่วโมงนะว่ามันจะมีอาการแทรกซ้อนไหมครับก็
เนี่ยเพื่อนน้ำยางอ่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ถึงจะ ส่งลูกค้า
มันไม่ยุ่งยาก
ก็มาสรุปตัวเสียกันก็เปลี่ยน
ครั่งมาแล้วเอามาปล่อยเลยค่ะ
ออกไป 2ตัวครับก็คือเจ้า MOSFET เบอร์
ให้มันเจริญเติบโตตามธรรมชาติ
10K60 กับตัว
ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมเราจะสร้างรายได้ก็เลยเอาครั่งมาลงที่ต้นไม้เราเลย
SPC 7011F นะครับแต่เราไปใช้เบอร์
แล้วก็พอถึงฤดูการเก็บเกี่ยวก็ตัด
FAN 7930 แทนนะครับ
ขาย
ตัวนี้ใช้แทนกันได้ครับตัวเล็กเนี่ย8 ขานะครับ
แล้วบอกเลยว่าราคาปีนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ
พอผมดูใน Data มันเหมือนกันก็เลยลองใส่แล้วก็เป็นใช้ได้ครับ
ได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์
เป็นวิถีแล้วค่ะเป็นวิถีของชาวบ้าน
สำหรับ ช่างทุกท่านครับ
กินแล้วก็สร้างรายได้นะคะ พลิกวิกฤตให้มันมาเป็นโอกาส
ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา
ใช่ไหม
กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง
มันเป็นศัตรูพืชอ่ะใช่ไหมปกติเราก็จะทำลายทิ้งถูกป่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่อันเนี้ยเอามาเลี้ยง